บอกแล้วนะคะว่าอย่าปล่อยให้บลิงนั้นว่างค่ะ ว่างเมื่อไหร่นะคะ เป็นจับ4สาวblackpinkค่ะ มา edit ภาพทุกทีเลยนะคะ มาคนนี้ค่ะ ลองจับพวกเธอนะคะ มาเป็นนางเอกซีรีส์จีนสักหน่อยค่ะ โอ้ยแต่ละคนค่ะสวยหยดย้อยนะคะ งามล่มเมืองกันเลยทีเดียวค่ะ ลิซ่านั้นมองแว็บแรกนะคะ นึกว่าแองเจล่าเบบี้นะคะ น้องก็เอาอยู่ทุกลุคตลอดอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนเนาะ จะสายฝอสายเกานะคะ หรือแม้กระทั่งสายนางเอกซีรีส์จีนค่ะ ก็น่ารักตะมุตะมิมากเลยนะคะ โดยเฉพาะตอนที่เปิดเหม่งเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชมนะคะว่าจริงไหม ส่วนทางด้านพี่ซูค่ะ มาในชุดสีขาวนะคะ ดูแล้วก็แสนดีบริสุทธิ์ค่ะ เข้ากับพี่ซูมากๆเลยนะคะ พอเห็นนางเอกซีรีส์จีนนะ ชุดขาวทีไรเนี่ย แอดก็มักจะนึกถึงนะคะ เซียวเหลียงนึ่งซะทุกทีค่ะแบบพี่ซูเนี่ยก็ใช่เลยนะคะ รับบทเป็นอาจารย์คนสวยของเอี้ยก้วยได้สบายๆนะคะ เธอนั้นงามล่มเมืองจริงๆค่ะ ส่วนทางด้านสาวโรเซ่ค่ะ โอ้บลิงก็จัดให้สวยหวานเลยนะคะก็เข้ากับเธออยู่เหมือนกันนะคะ สวยมากๆค่ะ เรียกว่าเปลี่ยนลุคไปเลยนะคะ จากสาวสายฝอค่ะ มาแนวนี้นะคะ ก็สวยไม่ธรรมดาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนทางด้านน้องวนานะคะ เอ้ยไม่ใช่ยายเกียวนะคะบลิงเนี่ยจัดให้นะสเปรี้ยวเลยนะคะ ก็ให้เธอค่ะอยู่ในชุดสีแดงเพลิงแบบนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับชุดเจ้าสาวอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยายเกียวก็น่ารักนะคะ แบบเกียวๆเนี่ยแหละค่ะ เธอเข้ากันได้ดีอยู่แล้วนะคะ กับสาวสไตล์เอเชียค่ะ ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นแฟน edit นะ ที่ทำให้นะคะเราได้เห็นสาวๆblackpinkในลุคแบบนี้บ้างนะคะ ก็ในชีวิตจริงมันคงยากอะเนาะ ก็เอามาให้ดูแล้วกันค่ะ ถ้าเกิดสาวๆblackpinkเนาะ ไปเป็นนางเอกซีรีส์จีนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็เอามาฝากแล้วกันค่ะ หวังว่าจะชอบนะคะ คุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกยังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า